นี่นะเพื่อนๆ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นตัว safety มากๆนะครับ เวลาเพื่อนๆเนี่ย ล้างรถนะครับ เพื่อนๆเห็นข่าวไหมครับว่าเวลาล้างรถเนี่ยใช้ปั๊มน้ำแล้วไฟดูด แล้วก็เสียชีวิตกันอยู่ทุกปีนะฮะ ที่สำคัญปลั๊กพ่วงตัวนี้ จะมี เบรกเกอร์นะครับ RCBO ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ย กดตัวนี้ test ปุ๊บมันจะเด้งลง ตัวนี้จะตัดอัตโนมัตินะครับทำงานระบบเดียวกับเบรกเกอร์ สมัยใหม่ที่อยู่ในบ้านสมัยใหม่นะครับ เขาให้เปลี่ยนเป็นระบบแบบนี้หมดแล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้อยู่เราอยู่ใกล้น้ำเราใช้กับปั๊มล้างรถอยู่ มันอันตรายมากๆนะฮะ แล้วก็ตายกันทุกปี ขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเสียบแล้วก็ก่อนนะครับ เข้ากับปั๊มก่อน เข้ากับเบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วเบรกเกอร์เนี่ยไปเสียบกับไฟบ้าน แล้วเวลาปั๊มไฟรั่วปุ๊บตรงนี้จะตัดอัตโนมัติเลยเพื่อนๆ ปลอดภัยมากๆนะฮะ เสียชีวิตกันทุกปี แนะนำตัวนี้เลยนะครับ